<coughs> แล้วก็มาถึงจุดที่สองแล้วนะครับ ระหว่างทางมาก็จะเจอน้องวิญญาณร้าย พาน้องไปด้วย <coughs> แต่เราจะพาเข้าดีหรือเปล่าเพราะเราเน้นทำมา ลัดเลาะตามสายหมอกไปก่อน <coughs> อยากรู้จริงๆถ้าหมู่บ้านนี้ไม่มีเราเนี่ยมันจะถวายกันเสร็จไหมเนี่ยวันนี้ ในการทำอ่า แต่ละจุดนะ มันก็ จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อย ก็จะจะมีการปีนเขาไต่ตึกอะไรกันธรรมดา เห็นไหม โอ้โห เอาละเว้ย พัซเซิลมาแล้ว ผมว่าชั้นนี้ต้องทำไอ้ต้องเอาไอ้พวกนี้เข้า อ่าเขาเรียกอะไร ที่หลับที่นอนมันให้ได้นะฮะ มันจะมีการ ปรับระดับน้ำลงให้เราลงไปเก็บได้ โอเค ถ้าใครดูถึงตอนนี้ตอนแรกผมว่าจะตัด ตัดออกนะ อ่า แต่ผมเพิ่งมาถึงผมก็รู้ว่าอ๋อมันก็มีไอ้ความยากนิดๆหน่อยๆของมันอยู่ โอเค ตัวแรกเสร็จแล้วมีสามตัว โอเค เราเห็นหมดทุกตัวละ อีกตัวหนึ่ง อืม อ๋อ ไอ้ตัวนั้นคนละตัวที่ผมเห็น โอเค ไม่น่ายาก ตัวมันเป็นสีไฟแล้ว แค่อย่า แค่เข้าง่ายๆก็พอ จะวิ่งไปไกล เออ โอเค ตัวท้ายอยู่ข้างบนนะฮะ ก็คือตัวแรกอาจจะทางเข้า ตัวที่สองคือพอเข้ามาก็หันไปทางขวา ตัวที่สามก็คืออยู่บนกิ่งไม้ ก็อยู่ใกล้ๆกันเลย มองไม่ยากครับ มองไม่ยาก อันนี้น่าจะเป็นการเอาลงสามอันปั๊บแล้วน้ำทะเลข้างล่างจะลดลง เนี่ย เดาผิดแล้ว เราจะเดาถูก <laughs> นึกว่าเราจะเดาผิด เอาเอาเอาแหมมาจากคลิปไม่ยาวซะละ ทำเป็นตอนไปแล้วกัน บางทีอาจจะงงกัน ไหนขอใช้จิตวิญญาณแห่งนักล่าสมบัติหน่อย โอ้โห นี่กล้องเต็มเลย ถ้ามันไม่วิ่งหนีเหมือน part แรกก็ดีนะ อ่ะเอาโอ้ ผมว่าอะไรมันจะมึนอย่างงี้ ทำตัวเหมือนวิญญาณเลยนะ คนนี้จะไปสนใจมันฮะ เรามาทำอะไร รู้ดี อย่านะ จะบอกนะว่าเราเล่น puzzle พวกนี้อีก อ่า ผมว่าแล้ว บังคับกันจริงๆ ผมไม่ค่อยอยากตัดนะ
燃やし
อ่า ผมว่ามัน
稲光、
ดูๆไปพร้อมกันจะได้ไม่งง
すなわち永遠なり。
เลยทำเป็นสาม part แทน
やっ。
เฮ้ย มันตามมาได้ โอเค ผมก็ โอ้ ผมก็ทำได้แล้วนะ ก็คือ ไม่ต้องไปทำให้ทั้งหมดนะ ทำแค่สี่แถว อ่า เมื่อกี้ผมไม่ได้พูด เพราะผมเดินแบบทำๆไปดู ถ้าทำได้ผมค่อยแบบว่า เออ สรุปผล สรุปว่าก็คือ เอาทุก ทุกที่ที่มันเก็บแท่นสายฟ้าที่มันยกได้ เอามาวางอะไรเงี้ย อย่างนี้สองอันใช่ไหม เพื่อให้มัน อ่า ไหลลงมาชนกับตัวนี้ให้ได้ ตัวนี้ก็ไปเก็บจากฝั่งนู้นมาอีกสองอัน เพื่อให้มันชนกับตัวนี้ได้ แล้วก็ได้กล่อง แล้วก็เปิดประตูกัน
あるだけマシだな。
ไปกันต่อ โอ้ กินเวลาเรื่องแล้วเนี่ย โอ้โห ไม่พักเลย
歌よ錦となれ。
รีบ
この件はわかるかい？
รีบจบจบไปนะ
ここより寂滅の時。ふっせって。
ครับพักกันสุดท้ายไม่ต้องวิ่งแล้วนะ พอนะ เออ เมื่อกี้แก้ตั้งนาน นั่นไง เออ ไม่น่าปากพลอยเลย ผมจะเริ่มจากการเอาไอ้พวกนี้เข้ามารวมตัวก่อนนะ ไอ้ ซิลลิง ซิลลิง ซีดดิ้ง หรือซิลลิง ผมไม่เรียกว่าอะไร แต่ผมเรียกว่าวิญญาณ เข้าเถอะลูก พวกขอร้อง ดูตอนผมทำอาจจะงงนะ แต่ผมก็สรุปให้ดูตลอดอ่ะ อืม ตัวที่หนึ่ง นั่งแท่นละ ตัวที่สองอยู่นี่ แค่ไม่มีมอนมากวนก็น่าจะโอเคแล้วแหละ ไม่ก็จะวิ่งเยอะ ตัวท้ายน่าอยู่ที่สูงแน่เลย ผมเดาๆนะ ชอบที่สูงน้องพวกนี้ ลงเถอะจ้า ทั้งสามตัว ไปเล่นตัวเยอะ ตัวที่สาม ถือโอกาสมองหาตัวที่สามด้วยนะ โอ้ มีกล่องทองอยู่ใต้นั่นเลยนะ ผู้นำทาง โอเค
悪くない。
โอ้ได้ตู้หนังสือสายแต่งแต่งบ้านนะไม่เกี่ยวกับผมอ๋อเพราะว่าอยู่นี่ชัวร์เลย หินก้อนบักเอก เพย์อ่ะชัวร์ชัดเจนครับ ตัวท้ายน่าจะช่วยในการลดระดับน้ำหรือทำอะไรสักอย่างกับ puzzle ข้างหน้าเรา โอ้มันมันเป็น quest ในเรื่องที่แบบบังคับทำ world เอ่อ world puzzle ไปเรื่อยๆเนี่ย ไม่ใช่แบบอะไรที่มันแก้ง่ายๆอาจต้องใช้หัวคิดนิดนึง เอ้า ไม่แบนเลยเหรอ นี่ไงอ๋อสายฟ้ามันทำงานละ ถ้าพอชนสามอันแล้วทำยังไงต่อครับ มีอันนั้นอันหนึ่งให้ใช้ อ่ะพอหมุนปั๊บ โอเค ลดระดับน้ำอีกแล้ว อ๋อโอ้โหเจ้าที่แรงต้นเจงซีนอยู่ข้างล่าง สวยแล้ว เปิดไว้เลยผมเกียจไล่ทีมเอ้า
開運ルコ
熱々でしょ。
โอ้ถ้าเจอตัวปิงอย่างนี้ไม่เป็นไร
話が通じないなら。
この件はわかるかい？雨描きがたし。
裁きを受けよ。
ตัวปิงมันไม่ค่อยหลบนะฮะที่ผมว่ามันดีเท่านี้แหละ โอ้หนักเลยนะเนี่ย ตายตายตาย เดี๋ยวตรงนี้ไม่น่ามี ปัญหาอะไร จุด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 แล้วนะ มันใช่เหรอ โอเค นี่จะเป็นอ่าผมว่าไอ้ตัวเส้นทองทองที่อยู่ตรงพื้นเนี่ยน่าจะเป็นอ่าคล้ายๆกับ อ่าลวดทองแดงอะไรเงี้ยในการแบบอ่าเห็นไหมส่งสายฟ้าส่งพลังสายฟ้าขึ้นมา อันแรกก็จะเป็นประมาณนี้อ้าวแล้วทำไมยังไม่ติดอันนี้อันต่อไปอ่ะ แต่ว่ามันติดแล้วแหละ เมืองใหม่เกาะใหม่ puzzle ใหม่ไปเรื่อยๆ อันนี้ผมก็ไม่เคยเจอนะไม่รู้ว่ามันมีมานานหรือยัง อันต่อมานี่จะเป็นอย่างนี้นะ ใช่ไหมไม่ไม่ถึงว่า หรือว่าวางแบบทื่อๆเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะ โอเค อ่าผมจะสรุปให้ฟังง่ายๆเลยผมว่าง่ายง่ายกว่าแรกนะไม่ไม่ใช่เยอะ
悪くない。
ก็คือเราเริ่มจากการที่ อ่านี่เราไม่ต้องสนใจนะเราเราปล่อยไว้แบบเดิมเลย เราแค่ไปจับ อ่ามันจะมีตัวที่อยู่ทางนี้อันหนึ่งกับทางนั้นอันหนึ่ง เรามาวางตรงนี้อันหนึ่งตัวที่มันสามารถยกได้นะแล้วก็มาวางอันนี้อันหนึ่งเพื่อส่งกระแสไฟฟ้าขึ้นไปข้างบน เห็นไหม ก็คือไอ้รางรางทองรางทองทองนี่เป็นทางน้ำที่มันเป็นทองแดงสายฟ้าเงี้ยส่งส่งกระแสไฟฟ้าขึ้นไปตอนนี้จะเกิดประตูสายฟ้าเราก็เก็บ จากตัวข้างล่างขึ้นมาด้วยอันนึงเอามาวางปุ๊บมันจะช็อตเข้ามานี่ แล้วเราก็ไปเก็บจากตัวที่มันอยู่ในโดมข้างหน้านี้มีตัวหนึ่งแล้วก็วางไว้ในลักษณะแบบนี้เพื่อให้มันเชื่อมกันก็จะสามารถเปิดประตูได้ โอ้โห ตอนที่สองนี่ เอาเรื่องนะ <laughs> วิ่งเกือบทะลุเกาะใหม่ครับผมบอกไว้ก่อน <laughs> โอเค ที่ชิบหายคือเรา ไม่ได้เปิด teleport ข้างบนไว้เลยไง ผมว่าผมขึ้นบกแล้วเดินใหม่ดีกว่าง่ายกว่าเยอะ ไม่ต้องสนใจมันรอบข้างนะฮะเราเน้น quest นี้มันเสร็จก่อน แล้วมันจะมั่ว โอ้จมน้ำซะเนาะไอ้ถ้าไปตัดก็คงจะใช้เวลาเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะ กว่าจะลงแล้วลงเป็นสาม part ไปเลยได้ไม่งงนะมัน โอ้โห โอ้ กว่าจะเสร็จนะแทบสลบ โอเคครับผมอ่าสำหรับ part สองก็เสร็จเท่านี้นะ เดี๋ยวผมไปตัดเสร็จ แล้วก็จะลงก็ไอ้ที่ไม่จำเป็นก็จะเอาออกไป อ่าอย่างตอนยืนคิด puzzle เนี่ยต้องออกไป เดี๋ยวเจอกันใน part ต่อไปฮะน่าจะมี puzzle เถื่อนๆนี้มาอีกแน่นอน เจอกันครับ